นายประภัตร โพธสุธน วันนี้นายทัชกร หัตถาทยาประกอบไปด้วย ยี่สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตำบล ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากโรคระบาดลัมปีสกิน
ขอโอกาสนี้ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านสุภาพชวนชัยวงศ์ครับ
และดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กระทรวงการคลังกำหนด
ทุกคนก็ไม่รู้จัก ผู้แทนราษฎรก็ไป ชี้แจงแล้วก็ไปกล่าวในที่ประชุม ท่านนายกบอกเท่าไหร่เท่ากันเพราะเขาเดือดร้อน เงินของประชาชนเงินนี่ต้องทำให้การเยียวยาครั้งนี้ช้าออกไป ตั้งหนึ่งปีพอดี ท่านนายกมีปัญหาเลยพอเงินออกปั๊บ บอกปั๊บ ผมเข้าใจ วันนี้คือการเก็บออมสินเอาไว้ พี่น้องสิบตัน เอาไปฝากญาติเราที่ไหน ในคุก
ปรบมือเลยครับ ขอเสียงปรบมือความปรารถนาดีนะครับที่มาช่วยเหลือในส่วนของ
ข้างล่างยืน
ข้างล่างยืน
ยืน เวลาผมนับหนึ่งสองสามท่านต้องตอนรับเงินนี้ท่านเปล่งเสียง มาเลยมาเลย บอกผู้ว่าด้วยผู้ว่า
อ๋อ เอาจะได้เงินเท่าไหร่เนี่ย
สามหมื่นหกโอ้ยสามหมื่นห้า
เออ ดีใจไหม
ดีใจจ้ะ
เออกี่ตัวตายกี่ตัว
ตายตัวเดียวจ้ะ
ตัวเดียวได้ถึงสามหมื่นห้า
จ้ะ
อ๋อ ทำไมมันตายตั้งห้าตัว
โอ้ยหมดคอกพอดีเลย
ได้สามสามหมื่นห้าเนี่ยคุ้มไหม
มันไม่คุ้มหรอกค่ะ แต่มันก็ยังดี
แต่ดีใจ
จ้ะ
ที่รัฐบาลเขามาช่วย
จ้ะ
อ๋อ ฝากขอบคุณฝากขอบ
จ้าขอบฝากขอบคุณทางรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่ช่วยค่ะ
เริ่มต้นวันนี้ต้องขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงาน ที่ได้ร่วมกันนะครับวันนี้เราสามารถมาเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่ เลี้ยงวัวเป็นโรคลัมปีสกินนะครับ เป็นเงินวันนี้หนึ่งร้อยกับห้าล้าน ของจังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้ก็ถือเป็นเงินที่จะเขาไปดำเนินชีวิตต่อ โดยการที่ไปทำมาหากินต่อไปคราวนี้ ท่านนายกเองท่านก็เป็นห่วงท่านก็มีการอนุมัติเงินเริ่มมาอีก สามหมื่น ล้าน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเรียกว่าโครงการสานฝันสร้างอาชีพ โครงการเนี้ยมันดีสำหรับทุกคนเพราะว่าขณะนี้การจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยมันยาก แต่โครงการนี้ง่ายไม่เหมือนกับโครงการต่างๆเพียงแต่ท่านหาคนมาค้ำประกันเพียงสองคน แล้วก็ได้เงิน แต่ไม่ใช่ได้เงินไปเลยนะครับต้องถามเลยว่าจะเลี้ยงหรือจะปลูกหรือจะ เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง เราจะมีเจ้าหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับมีปศุสัตว์อำเภอเกษตรอำเภอ ประมงอำเภอหรืออาชีพอะไรก็ได้ แม้แต่ไป กู้เอามาค้าออนไลน์ก็ได้ ขอให้เป็นอาชีพกันแล้วกัน ให้มีรายได้มันมีรายได้ที่เห็นชัด ดังนั้นโครงการเนี้ย ต้องการให้เร่ง รีบเพราะภายในสามเดือนเนี่ยสี่เดือนเนี่ยมันจะแล้งอีกครั้งหนึ่ง